ดีบ่ดีว่ากั๋นใหม่ <coughs> ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ด้วยนะครับ มาฟังครับ ท่อนฮุกไปเลย แค่อยากจะบอกว่าใจมันเริ่มมีอาการ ไม่เจอเธอนานๆ มันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด ตามันเริ่มที่จะลาย มันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มจะเห็นใครเหมือนเธอหมด ใจมันเริ่มมีอาการ ไม่เจอเธอนานๆ ไม่เริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด ตามันเริ่มที่จะลาย มันเป็นอยู่เรื่อยไป มันเริ่มจะเห็นใครเหมือนเธอหมดเลย ว่าแล้วเปิดไมค์หรือบ่เปิดบ่ฮู้นะครับ เฮามารอลุ้นกั๋น มา